สวัสดีครับพบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว PlaModel Figure-rise Mechanics HARO HARO นะครับจากเรื่อง คิโดเซนชิ Gundam นะครับ ตัว HARO ตัวนี้นะครับผมประกอบดิบอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ตัดเส้นอะไรเลยนะฮะสติ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ติดนะครับที่เบ้าตาของมันนะฮะก็เป็นของเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมเลือกใช้เป็นเคลียร์ใสนะครับสีเขียวที่เขาให้มานะครับมันมีสอง body ให้เราเลือกนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสี original แบบนี้นะฮะ เรามาดูรอบๆตัวฮาโลกันนะฮะตรงนี้นะครับด้านในตรงนี้เราจะเห็นนักบินฮาโลขับอยู่นะฮะนี่ครับ อันนี้ด้านข้างนะฮะ ก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นี่ฮะก็จะยื่นแขนออกมา ตรงนี้ก็ค่อยๆยืดออกมานะฮะนี่ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจอยที่แบบว่าเป็นหลายๆข้อนะฮะก็ค่อยๆดึงออกมา อย่าดึงพรวดเดียวนะฮะเดี๋ยวแขนหัก นี่ฮะค่อยๆดึงออกมานี่ฮะ ตรงนี้ก็ฝ่ามือสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบเลยตรงนี้ นะฮะ ที่ด้านล่างก็จะมีเท้าของมันนะฮะก็คล้ายๆกับตรงแขนของมันนั่นแหละค่อยๆดึงออกมานี่ฮะ ก็จะอ้าแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นโครงข้างหลังแบบนี้นะฮะอันนี้ผมเลือกใช้เคลียร์ใสเพราะว่าผมคิดว่าสีมันสวยดีนะฮะสีมันดูเขียวเลมอนฮะสวยดีนะครับยื่นขาอีกข้างหนึ่งนี่ แล้วก็เปิด อ่ะเดี๋ยวเปิดแขนทั้งสองข้างเลย นี่ฮะ ก็ค่อยๆดึงออกมานะฮะนี่ฮะค่อยๆดึงออกมา โอเค นี่ถ้าเราดึงแขนและขาออกมาหมดก็จะเป็นแบบนี้ฮะรูปทรงแบบนี้นะเปิดหูออกมาอ้าหูอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถยืนได้ของมันเองนะฮะนี่ครับยืนแล้วมันก็จะล้มเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ฐานอันนี้นะฮะที่เขาให้มาเนี่ยเอามาวาง ที่ตูดของมันแล้วก็ถึงจะตั้งได้ครับ เวลาเก็บแขนและขานะครับก็ค่อยๆดันเข้าไปนะอย่าดันพรวดนะฮะค่อยๆดันกันแล้วกันนะฮะนี่ฮะเพราะมันเนี่ยมันจะติดฮะต้องค่อยๆดัน ออกแรงนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ต้องเยอะมากโอเคอันนี้น่าจะสุดละหรือเปล่า นี่ฮะค่อยๆดันเข้าไป ขาก็เช่นเดียวกันฮะค่อยๆดันแต่ขาไม่ยากครับ ขาไม่ค่อยยากที่ที่แขนเนี่ยมันเอ่อข้างในจอยมันจะเป็นสองสเต็ปข้างในฮะแต่เรามองไม่เห็นนะ นี่ฮะค่อยๆดันเพราะฉะนั้นค่อยๆดันเข้าไป แล้วก็เก็บ แล้วก็ปิดหูนี่ฮะก็จะเป็นลูกบอล ขนาดก็ประมาณฝ่ามือเรากำได้พอดีเนี่ยฮะ ประมาณลูก เทนนิสประมาณนั้นได้นะฮะคิดว่าน่าจะประมาณเท่ากับลูกเทนนิสลูกเบสบอลนะครับ นี่ฮะ ส่วน body นะครับเราสามารถถอดแกะออกได้ตลอดเวลานะครับแต่เวลาถอดก็ระวังก็แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวอันนี้อาขาออกมาก่อนก็แล้วกัน body สามารถถอดได้ ค่อยๆถอดเพราะว่า ผมอะหักไปละเคียวมันหักไปละอันนึงตรงนี้ <laughs> นะฮะเพราะว่าพวกงานกันพาเราต้องระวังฮะเวลาเราถอดเปลี่ยนชิ้นส่วน part เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ว่ามีความหลุดหัก งอได้มีอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่านะฮะต้องระวังนะฮะอันนี้ติดข้างบนเนี่ยถอดยากนิดนึง ถัดมาตอนนี้นะครับก็ถอดโครง body ด้านนอกออกหมดแล้วนะครับก็จะเห็นโครงในของมันเพียวๆเลยนี่นะฮะ ไม่ได้ตัดเส้นอะไรเลยนะครับอันนี้ประกอบดิบอย่างเดียวเลย ตรงนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นอีกนิดหนึ่งนะครับก็สามารถตรงเนี้ยคล้ายๆปากใช่ไหมเนี่ยคล้ายๆปากของมันสามารถเปิด HUD ออกมาได้ครับนี่ฮะ พอเราเปิด HUD ออกมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเคียวที่ไว้ปรับดวงตาของมันได้นะครับนี่ฮะ ก็สามารถปรับซ้าย ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นตาเศร้านิดนึงนะครับปรับขวาก็จะเป็นโหมดตาดุตรงนี้นะฮะ ที่ด้านในตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ชุดไฟได้นะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ย Bandai ขายแยกต่างหากนะครับส่วนที่แถมมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นลังเปล่าๆครับไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ถอดออกมายากมาก <laughs> เนี่ยดึงออกมาแล้วก็ไม่ออกด้วยเนี่ยใช้แรงแล้วก็นะฮะดึงไม่ออกครับไม่รู้ใส่แน่นไปหรือเปล่านะตอนประกอบนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะอันนี้ลูกเล่นก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มีความน่ารักมากอยู่นะฮะตัวนี้นะครับใครที่เป็นแฟนกันดั้มแล้วก็ชอบตัว HARO HARO คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีสะสมอยู่แล้วนะ ถัดมานะครับอันนี้ลองยืนเปรียบเทียบกับสเกลรุ่นต่างๆนะฮะทางซ้ายสุดนะครับอันนี้จะเป็น EntryGrade นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับถัดมาอันนี้เป็นก็ HARO HARO นะครับสเกลความสูงมันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะแต่ดูจากสัดส่วนแล้วก็ประมาณหนึ่งในสองของตัวเอ่อ Mechanic ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็น Master Grade นะครับความสูงก็ประมาณถึงช่วงน่องอะนะครับของน่องตัว RX78 ตัว Master Grade ตัวนี้นะครับ ผมสรุปนะครับ Figure-rise Mechanics HARO ตัวนี้นะครับก็มีขนาดที่กำลังพอดีกับมือเราเลยนะครับแล้วก็มันมี body ให้เราเลือกสองชุดนะครับก็คือ body สีเขียว original ของมันกับสีเขียว part ใสนะครับซึ่งผมเลือกใช้ part ใสเพราะว่าเราเห็นโครงในของตัวหุ่นนะครับซึ่งมันก็แปลกตาดีนะครับแล้วก็ดูเด่นขึ้นมาด้วยนะฮะลูกเล่นของมันเรื่องของการเปิด HUD เปิดแขนอะไรพวกนี้แล้วก็ปรับตาก็โอเคอยู่นะครับซึ่งไอตัวเล็กตัวนี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ส่วนเรื่องข้อเสียนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวลาเราเปลี่ยน body นะครับถอดเข้าถอดออกพวกนี้เนี่ยพวก PlaModel นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก งานใหม่ๆหรือว่างานเก่าที่เราต่อมาแล้วหลายปีเนี่ยเวลาเราถอดเปลี่ยน part อะไรพวกนี้เนี่ยบางทีต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ามันจะเบาบางด้วยนะครับยิ่งเป็นพวก part โมเดลเก่าๆเก็บมาหลายปีเนี่ยบางทีมันโดนความร้อนอะไรพวกนี้เนี่ยพลาสติกมันอาจจะแบบว่ามีการเปลี่ยนสภาพของมันนะฮะต้องระวังนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วผมก็ลองถอดแกะดูนะฮะก็นั่นแหละฮะทำเกลียวหักไปหนึ่งจุดนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะโอเคครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะยังไงก็หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย